ฟุตบอลกับโอกาสคือสิ่งที่มาคู่กันเสมอครับ หลายครั้งลูกหนังใบกลมๆคือสิ่งที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตที่ยากลำบากของใครหลายคนให้พบเจอกับเส้นทางที่ดี มีชีวิตที่มั่นคง สร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับตัวเองและครอบครัว มีนักฟุตบอลมากมายหลายคนในเวทีไทยลีกที่เราเห็นกันเป็นประจำคุ้นหน้าคุ้นตากันดี หลายคนก็ต้องต่อสู้กับอุปสรรคมากมายกว่าจะมีทุกวันนี้ พูดง่ายๆคือชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่มีอยู่จริงมีแต่การเดินฝ่าดงขวากหนามกว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับไทยลีก หนึ่งในนั้นคือศฤงคาร พรหมสุภะ ปราการหลังของสุพรรณบุรี เอฟ ซี ผู้สร้างชื่อกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี กับการเป็นตัวหลักในชุดคว้าเหรียญทองซีเกมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ ศฤงคารเริ่มต้นจากศูนย์ครับ ใช้คำว่าไม่มีอะไรเลยในชีวิตก็ยังได้ ต้องต่อสู้กับปัญหามากมายของครอบครัว ต้องไปทำงานหาเลี้ยงชีพหลายงานตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเพื่อหาเงินเล็กๆน้อยๆมาให้ชีวิตอยู่รอดต่อไป แต่ศฤงคารก็สามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งหลายจนก้าวมาเป็นนักฟุตบอลระดับไทยลีก และเคยประสบความสำเร็จกับทีมชาติไทย นี่คือเรื่องราวดีๆที่มอบแง่คิดหลากหลาย ที่คิดไซโค้งอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟัง สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของศฤงคาร พรหมสุภะ คืออยากย้ำว่าการพนันไม่เคยสร้างประโยชน์ให้กับใครครับการพนันคือสิ่งที่ทำลายชีวิตของคนมาแล้วนักต่อนัก และหนึ่งในนั้นก็คือชีวิตของศฤงคารด้วยเช่นกัน แรกเริ่มเดิมทีศฤงคารเป็นเด็กชาวจังหวัดศรีสะเกษครับ ตามครอบครัวที่มีถิ่นฐานอยู่ที่นั่น ในตอนแรกครอบครัวนี้ก็ประกอบอาชีพเกษตรกร พร้อมกับเปิดร้านขายของชำไม่ได้ลำบากอะไร แต่สุดท้ายครับ การพนันได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เมื่อคุณพ่อและคุณแม่ของศฤงคารติดการพนัน และทำให้ครอบครัวสูญเสียทุกอย่าง เหมือนกับคนล้มละลายทุกอย่างของครอบครัวต้องสูญเสียไป ไม่เหลืออะไรไว้เลย ครอบครัวของศฤงคารต้องลาจากบ้านเกิดที่จังหวัดศรีสะเกษมาเริ่มต้นถิ่นฐานใหม่ที่จังหวัดระยอง จากอาชีพเกษตรกรที่เคยทำก็ต้องเปลี่ยนอาชีพ คุณพ่อไปรับจ้างเป็นคนขับรถบรรทุก คุณแม่ไปรับจ้างเป็นแม่บ้าน แต่แน่นอนครับว่าทั้งสองอาชีพไม่ได้สร้างรายได้มากนัก ปัญหาเรื่องเงินทองคือสิ่งที่ศฤงคารต้องเผชิญมาตลอดชีวิตในวัยเด็ก ไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบายเหมือนลูกคนมีฐานะทำให้เมื่อศฤงคารโตขึ้นมาหน่อยครับ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เขาก็ตัดสินใจช่วยพ่อแม่ทำงานหาเงินมาจุนเจือช่วยเหลือครอบครัว ศฤงคารทำงานทั้งเป็นคนขับรถบรรทุก ซึ่งนี่คือการทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วย แน่นอนครับว่ามันหนักและมันเหนื่อย สำหรับเด็กอายุ สิบห้า ที่ต้องเรียนหนังสือเพื่ออนาคตของตัวเอง ไปพร้อมกับการทำงานขับรถบรรทุกเพื่อหาเงินช่วยครอบครัว พอขึ้นชั้นม ห้า ศฤงคารก็ทำงานเพิ่มขึ้นอีกครับ โดยใช้เวลาในช่วงปิดเทอมรับจ้างเป็นรปภ หาเงินเล็กๆน้อยๆให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ความขยันของศฤงคารต้องบอกว่าช่วยครอบครัวได้เยอะครับเขาทำงานหนักโดยเฉพาะการเป็นคนขับรถบรรทุกหารายได้เข้าสู่ครอบครัวได้ตลอดจากชีวิตที่เจอกับความยากลำบากก็ได้เจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มากขึ้นแต่ความเป็นนักสู้ของศฤงคารไม่ได้หยุดการทุ่มเทให้กับการทำงานไปพร้อมกับการเรียนหนังสือเท่านั้นแต่เขายังเลือกใช้เวลาไปกับการเล่นฟุตบอลด้วยเช่นกันเพียงแต่เรื่องราวในการเล่นฟุตบอลของศฤงคารต่างออกไปจากเด็กคนอื่นครับหลายคนชอบเล่นฟุตบอลเพราะความรักหรือความฝันที่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่ศฤงคารเล่นฟุตบอลเพราะมองเป็นอีกโอกาสที่ช่วยหาเงินให้กับครอบครัวศฤงคารเริ่มเล่นฟุตบอลเดินสายตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นม สี่ เขาใช้เวลาว่างที่ไม่ได้เรียนและไม่ได้ไปขับรถบรรทุกหาโอกาสในการแข่งขันเพื่อเตะบอลอยู่ตลอดรายการหนึ่งได้ประมาณสองร้อยบ้างบางรายการได้ห้าร้อยบาทแต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับคนที่ใช้ชีวิตที่ไม่ได้อยู่บนกองเงินกองทองแบบศฤงคารซึ่งตัวศฤงคารก็ต้องบอกว่าเขามีพรสวรรค์ทางฟุตบอลอยู่แล้วครับตั้งแต่สมัยอยู่จังหวัดศรีสะเกษเขาก็เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนพอย้ายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่จังหวัดระยองก็เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนอีกดังนั้นพอไปเล่นในฟุตบอลเดินสายก็ไม่ได้แค่เล่นไปวันๆแต่ฝีเท้าของศฤงคารค่อยๆได้รับการขัดเกลาออกมาจนกระทั่งผลงานของศฤงคารไปเข้าตากับสหภพนวบุตรอดีตนักฟุตบอลอาชีพรุ่นพี่ชาวศรีสะเกษซึ่งในเวลานั้นได้เล่นให้กับระยอง เอฟ ซี ได้เห็นผลงานรุ่นน้องร่วมท้องถิ่นเดียวกันก็เห็นแววของศฤงคารและแนะนำให้ศฤงคารลองไปเอาดีกับการเล่นฟุตบอลอาชีพประจวบกับช่วงเวลานั้นศฤงคารได้มีชื่อไปติดทีมเล่นฟุตบอลเยาวชนของรายการโค้กคัพในฐานะตัวแทนของจังหวัดระยองพอดีครับทำให้เขาเริ่มมีชื่อเสียงของตัวเองขึ้นมาบ้างไม่ใช่นักเตะเดินสายโนเนมอีกต่อไปแต่ชีวิตของศฤงคารไม่เคยมีคำว่าง่ายครับด้วยความที่ศฤงคารอาศัยอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองแต่ว่าจะมาซ้อมกับทีมฟุตบอลโค้กครับต้องไปซ้อมในอำเภอเมืองเขาต้องขับมอเตอร์ไซค์คนเดียวไปกลับมากกว่าแปดสิบกิโลเมตรเพื่อไปซ้อมบอลต้องออกจากโรงเรียนก่อนเพื่อนคนอื่นยอมไม่ได้เรียนบางวิชาเพื่อไปซ้อมบอลกว่าจะถึงบ้านก็ดึกดื่นทุ่มสองทุ่มชีวิตของศฤงคารไม่เคยห่างจากคำว่าเหนื่อยล้าแต่สุดท้ายทุกสิ่งที่ทำมาก็คุ้มค่าครับเพราะศฤงคารได้รับการเซ็นสัญญาจากระยอง เอฟ ซี และชีวิตนักฟุตบอลอาชีพของเขาก็เริ่มตั้งแต่จุดนั้น จากชีวิตที่ศฤงคารไม่มีอะไรเลยเขาสู้จนตัวเองมีเงินเดือนประจำตั้งแต่อายุแค่สิบแปดปีแค่นี้ในถนนสายชีวิตของเขาก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขาคือคนที่ประสบความสำเร็จมากแค่ไหนแต่ในถนนสายฟุตบอลอาชีพก็อีกเรื่องครับด้วยความเป็นเด็กอายุน้อยโอกาสในการลงสนามให้ระยอง เอฟ ซี แทบจะไม่มีจนเรียกได้ว่าซ้อมไปวันๆโอกาสลงเล่นไม่ต้องพูดถึงจนกระทั่งทีมชาติไทยเปิดโอกาสให้เยาวชนมาลองคัดตัวเพื่อหาผู้เล่นไปติดทีมชาติรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีโค้ชชูศักดิ์ศรีภูมิหัวหน้าผู้ฝึกสอนของระยอง เอฟ ซี ในเวลานั้นก็แนะนำให้ศฤงคารไปคัดตัวเพื่อลองหาโอกาสให้กับตัวเองทั้งที่ใจก็ไม่ได้หวังเลยว่าจะได้ติดทีมชาติศฤงคารก็ไปคัดตัวครับซึ่งในวันที่ไปคัดตัวเจ้าตัวก็หมดหวังคิดว่าคงจะไม่ติดทีมชาติแล้วยอมควักเงินเหมารถตู้เพื่อกลับจังหวัดระยองแต่ที่ไหนได้พอกำลังจะถึงบ้านกลับมีโทรศัพท์จากทีมชาติไทยเรียกให้เขามาคัดตัวอีกครั้งต้องตีรถกลับเข้ามากรุงเทพอีกรอบจนสุดท้ายได้รับเลือกเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้ายไปแข่งฟุตบอล ยู สิบเก้า ชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศลาว จากแข้งโนเนมมาติดทีมชาติ นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของศฤงคารเลยครับ แถมไม่ได้ติดทีมชาติเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักตลอดทัวร์นาเมนต์ จนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ ชื่อของศฤงคาร พรหมสุภะจึงได้รับการจับตาในทันที ในฐานะดาวรุ่งอนาคตไกล จน บีจี ปทุมยูไนเต็ดเคยลองยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้จากระยอง เอฟ ซี เมื่อปี สองพันสิบหก มาแล้ว แม้ว่าสุดท้ายดีลจะไม่เกิดขึ้นก็ตาม ถึงจะเล่นให้กับทีมในลีกรองอย่างระยอง เอฟ ซี แต่ถ้าพูดถึงผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในระดับเยาวชนทีมชาติ ชื่อของศฤงคาร พรหมสุภะคือเบอร์ต้นๆที่ได้รับการยอมรับ เขาค่อยๆไต่จากทีมชุด ยู สิบเก้า สู่ ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนจะก้าวขึ้นสู่ทีมช้างศึกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี และติดทีมชาติชุดลุยซีเกม สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นอีกครั้งที่ศฤงคารกลายเป็นตัวหลักของทีม และช่วยทีมชาติไทยคว้าแชมป์กลับบ้านได้สำเร็จ ความสำเร็จในครั้งนั้นทำให้ศฤงคารรู้สึกว่าตัวเขาพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเล่นในเวทีไทยลีก และความใฝ่ฝันของเขาก็เป็นจริง เพราะในฤดูกาล สองพันสิบแปด เมืองทองยูไนเต็ดตัดสินใจซื้อตัวเขามาร่วมทีม การได้ร่วมทีมเมืองทอง ซึ่งณเวลานั้นยังคงเต็มไปด้วยผู้เล่นทีมชาติชุดใหญ่ ไม่ใช่งานง่ายกับโอกาสที่จะได้ลงสนาม แต่สำหรับนักสู้อย่างศฤงคาร เขามองโอกาสที่จะได้เล่นกับรุ่นพี่ เป็นประสบการณ์สำคัญที่จะได้พัฒนาตัวเอง และต่อยอดฝีเท้าของเขาเพื่อโอกาสที่ดีในอนาคต ศฤงคารได้ปรับตัวหลายอย่างกับการเปลี่ยนแปลงจากการเล่นในไทยลีก สอง สู่ไทยลีก หนึ่ง ทั้งเรื่องของการจ่ายบอล แท็กติกที่เข้มข้นมากขึ้น รวมถึงการเล่นเป็นทีม ซึ่งต่างจากไทยลีก สอง ที่พึ่งความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะมากกว่า ความทุ่มเทในการพัฒนาตัวเอง บวกกับด้วยแท็กติกเซนเตอร์ สาม คนของอเล็กซานเดร์กามา กุนซือของเมืองทองในขณะนั้น ทำให้ศฤงคารได้มีโอกาสลงสนามในฐานะตัวจริงให้กับทัพกิเลนผยองได้ในที่สุด และต่อยอดจนมีชื่อติด ห้าสิบ คนสุดท้ายในการคัดเลือกผู้เล่นของทีมชาติไทย อย่างไรก็ตามครับ ศฤงคารก็ยังคงต้องการเป็นกองหลังตัวหลักให้กับต้นสังกัดของตัวเอง แม้จะมีช่วงที่เขายึดตัวจริงได้ในทีมกิเลนผยอง แต่ก็มีบางช่วงที่เขาหลุดไปเป็นสำรองเหมือนกันสุดท้ายศฤงคารขอออกมาสู้กับทีมที่เล็กกว่า แต่มีโอกาสลงสนามมากกว่าอย่างสุพรรณบุรี เอฟ ซี แต่ก็เหมือนว่าโชคชะตาของหนุ่มคนนี้จะต้องสู้ไปตลอดครับ เพราะพอย้ายมาอยู่กับสุพรรณเขาก็ยังต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิง และรักษาพื้นที่ลงสนามในฐานะ สิบเอ็ด ตัวจริงเช่นเคย ชีวิตของศฤงคาร พรหมสุภะต้องต่อสู้มาโดยตลอด และทุกวันนี้เขาก็ยังต้องต่อสู้ต่อไปในสังเวียนลูกหนัง แต่ถ้าในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่ง ศฤงคารพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือคนที่สู้จนประสบความสำเร็จจากชีวิตที่ยากลำบาก เขาสู้จนสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองและครอบครัวได้อีกครั้ง มีแง่มุมดีๆมากมายจากชีวิตของศฤงคาร พรหมสุภะ ทั้งในวันที่ยากลำบากจากกับดักของการพนัน ความเหนื่อยล้าตั้งแต่วัยเยาว์ กับการต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ต้องดิ้นรนต่อสู้หาโอกาสให้กับตัวเอง และทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้มา ซึ่งสุดท้ายเขาก็ทำมาได้สำเร็จ นี่คือเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าสามารถเป็นแรงบันดาลใจและเป็นพลังในการสู้ชีวิตให้กับใครได้อีกหลายคน ว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ยอมอดทนกับอุปสรรค สักวันวันของเราก็จะมาถึง